ถ้าเขาจะกลับมาเขาจะกลับมาเพราะเหตุผลอะไรนะคะ เป็นคลิป random นะคะ มีการเปิดไพ่แค่กองเดียวเนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเป็น guideline ดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะคะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะ อ่ะโอเค ก่อนอื่นนะคะ ขอดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาหน่อยนะคะ เป็นอะไรยังไงกันบ้างคะตอนนี้ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาอะคือตอนนี้มันกลายเป็นความรู้สึกที่ ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วอะค่ะ ไม่ได้รู้สึกโหยหา ไม่ได้รู้สึกต้องการ ถามว่ามีคิดถึงไหม มีคิดถึงด้วย มีคิดถึงบ้าง แต่ไม่ได้คิดถึงแบบโหยหา อยากจะต้องการเพื่อให้เขาเนี่ยเข้ามาในชีวิตอีกครั้ง คุณไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแล้ว เพราะว่าตอนนี้เหมือนตัวคุณเองก็มีความสุขในจุดที่ตัวเองยืนอยู่ อาจจะมีบางคืนเนาะที่มันเหงาบ้าง คิดถึงบ้าง แต่ก็อยู่ได้อะค่ะ อยู่ได้ เพราะว่าคุณเองก็รู้สึกว่า ณ ตอนนี้มันแบบว่าต่างคนต่างไป ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเรียบร้อยแล้วอะเนาะ ต่างคนต่างเติบโตเรียบร้อยแล้ว มี Six of Cups ขึ้นมาด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะคิดถึงบ่อยหน่อย อาจจะคิดถึงเขาบ่อยหน่อยเนาะ มันจะเป็นในลักษณะประมาณนี้ นะ ถ้าเขาจะกลับมา เขาจะกลับมาเพราะอะไรคะ ถ้าคนคนนี้นะคะ เขาอยากที่จะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากกลับมาเพื่อรักษา มิตรภาพที่ดีต่อกัน อยากกลับมาอย่างน้อยๆเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากกลับมาเพื่อที่จะแบบ ถ้าลึกๆจริงๆแล้วนะ เหมือนอยากกลับมาขอโทษ อยากกลับมาเพื่อที่จะอยากสานสัมพันธ์ต่ออีกครั้งหนึ่ง แต่เขาเหมือนเขาก็ลึกๆแล้วเหมือนก็มีแอบเผื่อใจไว้ว่าถ้ากลับมาจริงๆแล้วว่าคุณไม่เอาเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยเป็นเพื่อนก็ยังดี เป็นคนที่สามารถปรับทุกข์ ก็ยังดี เป็นคนที่สามารถเล่าหรือว่าปรึกษาอะไร ให้ฟัง เล่าอะไรให้ฟัง ปรึกษาปัญหาของตัวเองให้คุณฟังอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคุณปรึกษา ปัญหาของคุณให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยๆอ่ะก็ยังรู้สึกดีกว่า ก็ยังรู้สึกดีกว่าที่มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันค้างคาหรือที่มันรู้สึกอึดอัดอะไรแบบนี้ อย่างน้อยๆเนี่ยเดินผ่านกัน เจอกันทักทายกันได้ อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกว่า น่าจะเป็นอะไรที่มันอยู่ในใจเขาที่เขาต้องการอยากให้มันเป็นอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ